ถ้าพูดถึงองค์ประกอบที่บ่งชี้ว่า ซัคเซสมอร์เป็นบริษัทที่มั่นคงและเติบโตในระยะยาวเนี่ย ก็จะมี ห้า องค์ประกอบด้วยกันนะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งเนี่ย ซัคเซสมอร์เป็นบริษัทที่มีการวางแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจนทุกๆปีในการขับเคลื่อน องค์กรไปสู่เป้าหมาย ปีหนึ่งก็จะมี สี่ถึงห้า กลยุทธ์ นั่นหมายถึงว่าได้มีการสกัดความชัดเจนว่าหมากในการเดินทางไปสู่เป้าหมายมีอะไรบ้างที่บริษัทจะต้องจดจ่อโฟกัสแล้วก็ทุ่มเททำให้มันเกิดผลนะนี่คือข้อบ่งชี้ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยที่สององค์ประกอบที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ซัคเซสมอร์เพราะว่าซัคเซสมอร์เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เรียกว่าเซ็ตในประเทศนี้เนี่ยมีบริษัทอยู่เป็นหมื่นๆบริษัทเลย แต่บริษัทที่อยู่ในเซ็ตมีประมาณห้าร้อยบริษัทเท่านั้นเอง นั่นหมายถึงว่าซัคเซสมอร์ได้ผ่านการคัดกรองในส่วนของ โอกาสการเติบโตทางธุรกิจนะความเชื่อถือได้ ในเรื่องระบบการบริหารจัดการ แล้วก็ความไว้วางใจได้ในเรื่องความสามารถของทีมบริหารของบริษัทนะมีสามเหตุผลจึงจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับปัจจัยที่สามเนี่ยซัคเซสมอร์มีโรงงานของตัวเราเองนะเรามีโรงงานผลิตนั่นหมายถึงว่าก็จะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการวิเคราะห์วิจัยสินค้าการเลือกสินค้ามาทำตลาดได้ตรงจังหวะเวลาและสอดคล้องกับเทรนด์ทางด้านการตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ มันจึงทำให้เรามีแต้มต่อในการผลิตสินค้า มาจำหน่ายด้วยความหลากหลายคุณภาพคุ้มค่าเงินนะผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคมีความสุขความประทับใจด้วยปัจจัยที่สี่ซัคเซสมอร์เป็นบริษัทที่มีการขยายตลาดไปสู่ประเทศ เอ อี ซี อีกหกประเทศด้วยนั่นแปลว่ามีเรื่องของการกระจายความเสี่ยงทางด้านธุรกิจที่มีลูกค้าอยู่หลากหลายเป็นโอกาสที่ทำให้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย สามารถมีช่องทางในการสร้างธุรกิจให้เติบโตได้ง่ายด้วยนะนี่คือจุดเด่นๆที่บ่งชี้ถึงความยั่งยืนนะครับองค์ประกอบที่ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการพัฒนาคนที่เราเรียกว่า เอส แอล เอ หรือ ซัคเซสมอร์ Leadership Academy เราเน้นในเรื่องของ การพัฒนาคนเพื่อให้คนไปสร้างรายได้นะเป็นการสร้างคนให้คนไปสร้างรายได้เพื่อรับผิดชอบชีวิตคนในครอบครัวเขา ซัคเซสมอร์เป็นเสมือนหนึ่ง Learning Organization มันหมายถึงองค์กรแห่งการเรียนรู้ทำให้คนได้เรียนรู้ได้ความคิดใหม่ๆและมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะทำให้เขาสามารถขยายศักยภาพของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเขาสามารถ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะนี่คือห้าองค์ประกอบสำคัญที่บ่งชี้ว่าซัคเซสมอร์เป็นองค์กรที่สามารถเติบโตได้ต่อเนื่องแล้วก็มีความมั่นคงระยะยาวด้วย ความภูมิใจสุดๆในการสร้าง ซัคเซสมอร์ ขึ้นมาเนี่ยภูมิใจอยู่ตรงจุดที่เราสามารถดัน ซัคเซสมอร์ เป็นสถาบันในการพัฒนาสุขภาพแล้วก็คุณภาพของชีวิตผู้คนเราสร้างคนให้คนไปสร้างรายได้แล้วก็สร้างชีวิตนะนี่เป็นกระบวนการที่ทำให้เรามีความสุขและความภูมิใจมาก ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องเฉพาะราวแต่ว่าทำเป็นกระบวนการ ตั้งแต่กระบวนการการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจดูแลลูกค้าให้มีความพร้อมตามยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นยังมีกระบวนการของสถาบันพัฒนาผู้นำที่เราเรียกว่า เอส แอล เอ เนี่ยเป็นการพัฒนาคนสร้างผู้นำแล้วให้ผู้นำไปสร้างทีมที่มีความแข็งแรงมีสายสัมพันธ์ที่ดีในการอยู่ร่วมกัน ทำให้คนที่อยู่มีทั้งความหวังความสุขมีพลังในการที่จะไปสร้างชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะนี่เป็นความสุดยอด ตลอดเวลา แปด ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปหลักหลายแสนคนละทั้งในเรื่องความหวังพลังงานชีวิตทั้งในเรื่องสุขภาพตลอดจน รายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเป็นแหล่งศูนย์รวมของพลังของนักสู้ผู้พิชิตชีวิต ซึ่งเริ่มต้นจาก พลังงานของเราสองคน จากชีวิตที่เริ่มจากติดลบเป็นศูนย์ไปสู่ความสำเร็จดังนั้นผมจึงมั่นใจว่า ใครก็ตามที่เป็นคนเข้าใจหลักของการพัฒนาเพิ่มคุณค่า เราก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นและเข้าใจในเรื่องของ การมีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อเปลี่ยนชีวิต ที่นี่ จะเป็นที่ที่เป็นแหล่งแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จะทำให้คุณแสดงสุดศักยภาพไปถึงชีวิตที่คุณออกแบบใหม่ได้เลยนะครับ